GadGet MaShow ครับ วันนี้เสนอตอน โคมไฟลาวา อันนี้นะครับ พอดีขายไปหลายชิ้นแล้วทีนี้ลูกค้านะครับ ถามเข้ามาว่า เอ๊ะมันเสียหรือเปล่าทำไมไม่มีอะไรเลย นิ่งเหลือเกิน คืออย่างนี้ครับ คือตัวโคมไฟลาวาเนี่ย มันจะใช้ความร้อนนะครับ ทำให้ไอตัวเขาเรียกอะไรอ่ะ ตัวที่จะทำหน้าที่เป็นเสมือนลาวาครับ เกิดการเผาไหม้จนมันหลอมละลายขึ้นมาข้างบนนะครับ เราจะเป็นลูกกลมๆ ซึ่งตอนนี้เราเปิดแรกๆเนี่ย มันยังไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะมันยังร้อนไม่พอนะครับ เราอันนี้เลยก็ต้องตั้งแช่ไว้สักพักครับ จนกว่าไอ้ข้างล่างอะครับ มันจะเริ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะตัดฉากไปตอนที่มันลอยขึ้นมาแล้วนะครับ อีกสักพักนะครับ อันนี้นะครับโคมไฟลาวานะครับ หลังจากที่ลอยประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ มันก็จะเริ่ม เป็นฟองอากาศนะครับ
ไม่ใช่ฟองอากาศนะ
เด้ง
ของเหลว
มันจะเป็นของเหลวแล้วครับ เด้งไปเด้งมาอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นเข้าหากันนะครับ สวยงามมากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเปิดแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นของมันเอง ก็ดูแล้วเป็นเหมือนคล้ายๆฮวงจุ้ยนะครับที่ดีนะครับ มีการ เคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับ นี่ครับ เอาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วครับ ง้อ
งอก
ก็มีหลายสีนะครับ อันนี้เป็นสีส้ม มีทั้งสีเหลือง ส้ม เขียวแดงนะครับ <coughs> ก็เลือกสีได้นะครับ อันนี้ทดลองวันนี้ก็คือสีส้มนะครับ เอามาให้ดูกัน นี้ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ สนใจก็หาซื้อได้ที่ gadgetmashow.com นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ คลิปรีวิวของเล่นแปลกๆนะครับ คลิก ติดตามที่ขวาล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม